นนท์ก็มีรถแบรนด์หลักนั่นเองมารีวิวให้ทุกคนได้ชมอีกแล้ว เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยคันนี้ล้อแม็กแบบนี้นะครับ เป็นแม็ก 6 ก้านนะครับ พร้อมกับดีไซน์แบบนี้เลย มีเฉพาะรุ่น TRD Sportivo ของ Fortuner เท่านั้นนะแม็กลายนี้นะครับผมแต่บอกได้เลยว่าเป็นสีที่แบบว่าสวยงามและเพิ่มความสปอร์ตมากๆนะครับ และสภาพของเบาะก็อยู่ในนนท์ให้ 90% สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีอีกครั้งนะครับผมแล้วตอนนี้อยู่กับผมชานนท์นะแน่นอนว่าอยู่กับนนท์ต้องมีรถดีๆ รถเข้าใหม่สวยๆนะครับผมมาให้ทุกคนได้รับชมอย่างแน่นอนแล้ววันนี้นะครับนนท์ก็มีรถแบรนด์หลักนั่นเองมารีวิวให้ทุกคนได้ชมอีกแล้ว เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยคันนี้ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Fortuner นะครับเครื่องยนต์ 2.8V นะครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นตัว TRD Sportivo ด้วย เป็นไงเล่าสภาพแบบนี้คือสวยมากๆ สภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือโฉมนี้นะ เป็นโฉมของปี 2016 เป็นเจเนอเรชันที่ 2 นั่นเอง บอกเลยว่าคันนี้สวยใหม่มากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าคุณผู้ชมนะ เอาเจ้าคันนี้เป็นเจ้าของจะได้อะไรติดไปบ้างนะครับ ผมเริ่มที่ด้านหน้าเลย ที่มาเดิมๆจากโรงงานก็คือกระจังหน้าแบบว่า Minor Change ในปี 2015 เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่คันนี้เป็นปี 2016 นะ แต่คือเจนเนี้ยมันจะเริ่มตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นไปนะครับผมไฟหน้าตัวนี้จะได้เป็นแบบว่า bi-beam LED ด้วยนะ มาพร้อม Daytime Running Light สว่างจ้าเห็นอนาคตอย่างแจ่มแจ้งแน่นอนนะคันนี้นะ ถัดลงมาด้านล่างไฟตัดหมอกมาพร้อมเป็นกรอบรมดำตัดด้วยคิ้วโครเมียมด้านล่าง สวยๆแบบนี้นะครับผมสว่างทั้งกลางวันกลางคืนฝนตกแดดออกหมอกลงก็คือเห็นทางชัดเจนแน่นอนนะครับคันนี้ด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน นี่กระจกมองข้างคันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีขาวนั่นเองนะมาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับผมอันนี้พับแล้วก็ปรับเก็บแบบระบบไฟฟ้าด้วยนะกันสาดติดมาให้ทั้ง 4 ด้านเรียบร้อยนะ คันนี้นะบอกเลยว่าจะมีการดีไซน์เป็น Sportivo เป็น TRD ก็คือจะมีความแบบว่าติดเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับบริเวณด้านล่างของกระจกนะครับผมคือรอบคันเลยเดี๋ยวจะพาเดินวนไปดูนะว่า อันเนี้ยมันเป็นเส้นยาวแบบรอบคันเลยนะแล้วก็มือจับคันนี้นะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับมีกันรอยตรงนี้มาให้เรียบร้อย และที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะครับมีปุ่ม keyless มาให้เรียบร้อยนี่เป็นกุญแจแบบนี้นะครับเป็นปุ่มกดเรียบร้อยแล้วก็คือมีปุ่มกดสามารถล็อกและปลดล็อกประตูได้ที่บริเวณปุ่มกดนะครับอันนี้ก็คือเราไม่ได้ล็อกนะ เราปิดปั๊บเรากดปุ๊บ รถล็อก นี่เปิดไม่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือมีทั้งฝั่ง คนโดยสารนะครับ แล้วก็เป็นฝั่งคนขับนะครับ สามารถกดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้เปิดไว้โอเค เรียบร้อยนะคันนี้ก็เป็นรถ7ที่นั่งที่บอกได้เลยว่าใช้งานได้จริงนะครับผมและที่สำคัญคันนี้นะเขามีความ นี่ รองรับแบบว่าเด็กหรือผู้สูงอายุที่จะขึ้นลงรถลำบากนะครับ อันนี้มันเป็นรถครอบครัวเนาะก็ต้องมีการใช้งานบ้างนิดหน่อย แต่บอกเลยว่าบันไดคันนี้นะ บันไดข้างๆอ่ะสภาพแบบว่าแทบจะ100%เลยก็ว่าได้ แม้กระทั่งรอยขูดขีดข่วนขนแมงขนมงขนแมวอะไรก็แทบจะไม่มีเลยนะ ตรงบันไดด้านข้างนะไม่มากๆคันนี้ โอเค นี่มาดูชุดแต่งที่มันเป็น TRD Sportivo จริงๆ จากโรงงานนะครับ นี่เลยล้อแม็กแบบนี้นะครับ เป็นแม็ก 6 ก้านนะครับ พร้อมกับดีไซน์แบบนี้เลย มีเฉพาะ TRD นะครับ มีสกรีน TRD ตรงนี้นะครับ มี TRD ตรงนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่ามีเฉพาะรุ่น TRD Sportivo ของ Fortuner เท่านั้นนะแม็กลายนี้นะครับผมและมาพร้อมกับยางแก้มเตี้ยแบบนี้ คือสายสปอร์ตอ่ะจะทำสายสปอร์ตจะรู้เลยว่ายางแก้มเตี้ยมันทำให้รถเราดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นไม่เทอะทะนะครับผมพร้อมกับว่าซุ้มล้อเขามีคิ้วดำมาให้หน่อยหนึ่ง มันก็ดูแบบว่าตัดกับตัวรถที่มันเป็นสีขาวอะทำให้ดูสปอร์ตดูแบบว่ามีมิติของรถมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้าง ตัวนี้นะครับผมเป็นไฟท้ายแบบว่ายาวๆลากยาวมาแบบนี้ คือถ้ากลางคืนอะถ้าเราเห็นนะถ้ารถสตาร์ทแล้วก็เวลากลางคืนอะมันจะเป็นเส้นๆ คล้ายๆกับปีกนก ถือว่าสวยมากนะครับ ไฟเลี้ยวมีมาให้เรียบร้อยนะสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อย่างที่นนท์บอกมากี้นี้ด้านข้าง ว่าเส้นโครเมียมนี่เขาลากยาวมาถึงนี่เลย แล้วก็ลากยาวไปถึงกระจกมองข้างฝั่งนู้นเลยนะครับผมและไฟเลี้ยวของเขาก็ยังครอบโครเมียมมาให้คือ บอกได้เลยว่ามีความคุมโทนแล้วก็สปอร์ตมากๆ นี่เพจตรงกลางนะครับ เป็นคิ้วเป็นเส้นโครเมียมตรงกลางสกรีนเป็นสกรีนแบบนูนนะครับคำว่า Fortuner ถือว่าสวยมากนะมีเพจ 2.8 เครื่องยนต์ มีเพจ TRD Sportivo นะครับ แสดงให้เห็นว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นชุดแต่ง TRD Sportivo จาก Toyota เลยนะด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่หลายๆคลิปที่นนท์เคยรีวิว คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ นนท์เคยรีวิว เป็นปีเดียวกันเลยปี 16 Fortuner เหมือนกันนะครับ ภายในก็แตกต่างกันบ้างนิดหน่อย ด้านหลังพับเบาะได้เหมือนกันนะครับ นนท์ก็จะรวบๆเร็วๆไปเลยนะ นี่ให้ดูอีกนิดนึง ว่ามันยาวมาถึงตรงฝั่งนี้จริงๆนะ เส้นโครเมียมคือยาวรอบคันมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าตัว Sportivo เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวธรรมดายังไงนะครับที่ไม่มีชุดแต่งเนาะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
คันนี้นี่เลยสิ่งแรกเลยนะครับเป็นเบาะนะเป็นเบาะได้เป็นเบาะหนังเป็นสี two-tone เป็นดำตัดแดงเป็นแดงแบบว่าแดงอมน้ำตาแดงเลือดเลือดเลือดอะไรสักเลือดหนึ่งเลือดนกเลือดไก่อะไรก็ว่าไปนะแต่บอกได้เลยว่าเป็นสีที่แบบว่าสวยงามและเพิ่มความสปอร์ตมากๆนะครับและสภาพของเบาะก็อยู่ในแบบว่านนให้ 90% นะครับอาจจะมีตรงนี้นิดหน่อยแต่ไม่มีขาดไม่มีอะไรอันนี้ก็คือรอยที่แบบว่าข้างในมันแฟบลงแต่ก็คือไม่ได้แฟบเยอะนะคือยังใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทิศทางนะคันนี้ 8 ทิศทางใช้งานได้ปกติทุกทิศทุกทาง นะครับผมภายในก็คือสวยงามมากๆ เดี๋ยวให้กล้องพาไปเขาดูนิดหนึ่งแล้วกันไล่จากฝั่งนู้นมาเลยนะ นี่ภายในสวยงามมากๆ ภายในนะครับบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ และที่สำคัญเป็นแบบว่าชุดแต่งคุมโทนมากๆนะที่หัวเกียร์บริเวณหัวเกียร์เขามีความเติมล่อมาให้ด้วย Kevlar นะครับดีไซน์แบบว่าสวยงามมากๆนะระบบแอร์ระบบให้ความเย็นต่างๆ ก็คือพร้อมใช้งานมากๆ ในส่วนของ media คันนี้เด่นมากเครื่องเสียงเขาแบบว่าสุดยอดเลยเป็นของ JBL เป็นจอ touch screen ด้วยนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างเป็นของ JBL นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มคุ้มมากมี navigator มาให้ด้วย สุดยอดมากคันนี้ใครได้ไปครอบครองนะนนท์บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาค่าตัวเขาจริงๆนะเมื่อเทียบกับราคาออกห้างนะพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะครับควบคุมจอนะควบคุมเครื่องเล่นนะมี cruise control มาให้มี paddle shift หลังพวงมาลัยนะนี่ paddle shift นะครับผมคือบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆกับราคาที่บอยรถบ้านของเราอะ แค่นี้ยังไม่พอนี่เป็น TRD Start Stop Engine นะครับเป็น Push Start คือโอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรแล้วความคุ้มค่าคันนี้ นะครับแล้วก็ยังไม่พอยังได้เป็นนี่ กระจกไฟฟ้าอัตโนมัติ 4ฝั่งเลยนะครับเป็นอัตโนมัติ4ฝั่งเลยสามารถกดทีเดียวปิดกดทีเดียวเปิดได้เลยนะครับนี่ลำโพง JBL นะครับทั้งหมด9ตำแหน่ง11จุดเลยสุดยอดมากคุ้มค่ามากๆคันนี้ ซึ่งพลาดไม่ได้กับ ชุดแต่งที่เขาเติมมาให้นะ ชุดแต่งที่เขาเติมมาให้ TRD ตัวนี้มีไฟด้วยนะเวลากลางคืนก็คือจะแบบว่าสว่างนะครับผมตัวนี้นะโอเคนนท์จะมาบอกราคาค่าตัวของน้องคันนี้ออกห้างคันนี้อยู่ที่ประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้าน 1,600,000 1,700,000 กว่าบาทเลยนะครับสำหรับตัว TRD Sportivo นะแต่ที่บอยรถบ้านของเราเอาไปเลยราคาพิเศษจัดๆเลยนะครับถูกกว่าออกห้างป้ายแดงไปถึง 4 5 5 6 แสนเลยก็ว่าได้เพราะว่าเราขายกันอยู่ที่ 1,159,000 บาทเท่านั้นครับกับ สภาพที่นนท์พาไปดูโดยรอบนะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆคุ้มค่าจริงๆครับคันนี้และที่สำคัญถ้าบอกว่ามาจากคลิปที่นนท์รีวิวคลิปนี้นะครับแคปคลิปนี้ไปรับส่วนลดไปเลยทันที 10,000 บาทเปย์ไม่ไหวเปย์ไม่ไหวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวของน้องคลิปนี้จะอยู่ที่ 1,149,000 บาทเท่านั้นคุ้มค่ามากๆคุ้มค่ามากๆกับสภาพที่นนท์พาไปดูรอบคันอย่างที่ทุกคนเห็นภายในคลิปเลยแต่ถ้าทุกคนนะครับเห็นภายในคลิปยังไม่ชัดอยากดูรูปภาพใกล้ๆอยากดูรูปภาพซอกหลืบต่างๆนะครับผมสามารถทักเข้าไปขอดูรูปภาพเพิ่มเติมทางเพจ Facebook นะครับบอยรถบ้านสำนักงานใหญ่ได้เลย นะครับมีแอดมินพร้อมตอบตลอดเวลาและสำหรับใครที่อยากมีรถแต่ไม่สะดวกมาดูสถานการณ์โควิดน่ากลัวแบบนี้เราก็มีวิธีออกรถออนไลน์ง่ายๆไว้ใจได้ 100% นั่นเองเพราะว่ารถที่บอยรถบ้านของเรารับประกันการันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อดัดแปลงอย่างผิดกฎหมายแน่นอนนะครับด้วยการการันตีจาก Good Inspection นะครับเป็นบริษัทตรวจรถที่ขึ้นชื่อจากประเทศญี่ปุ่นเลย นะครับและเมื่อคุณอยากได้รถนะทำยังไงอันดับแรกเลยทักเข้าไปในเพจส่งรูปรถที่คุณต้องการนะครับหลังจากนั้นคุยกับเอกสารคุยเรื่องเอกสารกับเซลล์เซลล์จะดำเนินการให้นะครับจัดไฟแนนซ์ให้ตรงกับ คุณลูกค้าทุกท่านหลังจากจัดเรียบร้อยแล้วเรามีไฟแนนซ์นะครับมีทีมงานของเราไปเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยไม่ต้องออกไปไหนเลยไม่ต้องกลัวอันตรายไม่ต้องพบปะผู้คนมากนะครับหลังจากเซ็นเอกสารทำเอกสารเรียบร้อยแล้วรอรับรถที่บ้านได้เลยสบายๆง่ายๆมากง่ายๆมากๆเลยนะครับผมแค่นี้คุณก็ได้เป็นเจ้าของรถดีๆที่เราได้คัดสรรมาให้คุณผู้ชมอย่างจุใจนะครับและนอกจากนี้เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นที่ 2.79 ดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 1 ปีหรือว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทก็ยังมีลูกค้าสามารถทักเข้ามาคุยหรือเข้ามาคุยได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขาเลยนะครับและสำหรับวันนี้นนท์กับเจ้า Fortuner TRD Sportivo คันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับผมว่ามาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นสวัสดีครับ